Motorsport Variety by Number เจ็ดสิบสอง Real Race ช่วงที่ สาม สนับสนุนโดย Toyota Motorsport สิงห์ Corporation น้ำมันเครื่อง พี ที ที Performa
กลับเข้ามาสู่รายการ Motorsport Variety by Number เจ็ดสิบสอง Real Race กันต่อครับแหมช่วงนี้สบายใจเฉิบมานั่งผ่อนอารมณ์กันอยู่ในป่าเนี่ยนะฮะ แต่เดี๋ยวเราจะนำเรื่องราวเกี่ยวกับการแข่งขัน Toyota Motorsport สองพันสิบสอง ในการแข่งขันสนามที่ สอง เซปังเซอร์กิตประเทศมาเลเซียในรายการแข่งขันรุ่น Toyota Yaris Class B มาให้ดูกันในช่วงนี้นะฮะ มันพอดีนึกเรื่องราวเหตุการณ์ที่ผ่านมาในรายการแข่งขันมันก็พอดีมันได้ถ้วยรางวัลมามันมันเลยมีความสุขอ่ะแต่ก็คงมีหลายคนบอกว่าพี่อ่ำน่าจะอุบไว้ก่อนนะถ้วยรางวัลอย่าเพิ่งเอามาโชว์เอามาโชว์ตอนท้ายรายการแล้วแบบว่าเออแข่งเสร็จค่อยบอกว่าเออได้ถ้วยรางวัลเงี้ยจะได้แบบเซอร์ไพรส์อะไรเงี้ยแต่ด้วยความที่เป็นคนที่โอ้ที่อวดนะฮะพอพอพอได้รางวัลอะไรมาก็อยากจะอวดอยากจะโชว์เลยอะไรเงี้ยครับแต่การแข่งขันกว่าจะได้มาเนี่ยมันไม่ใช่ได้มาด้วย ความบังเอิญหรือว่าส้มหล่นด้วยอะไรนะครับอยากจะบอกว่าได้มาด้วยความพยายาม ได้มาด้วย การเตรียมการที่ดีการตัดสินใจที่ดี และได้มาด้วยฝีมือนี่ขอคุยนิดนึงนะฮะเนื่องจากปีที่แล้วนะครับ สองพันสิบเอ็ด ไม่เคยได้ถ้วยรางวัลจากการแข่งขัน Toyota Motorsport เลยนะฮะปีนี้สนามที่สองได้ถ้วยรางวัลที่สามแต่กว่าจะได้มายากเย็นขนาดไหนชมภาพบรรยากาศในการแข่งขัน Toyota Motorsport Toyota One Make Race ในรุ่นของ Toyota Yaris Class B เดี๋ยวนี้เลยฮะ และนั่นก็คือภาพบรรยากาศในการแข่งขัน รุ่น Toyota Yaris Class B นะครับ ซึ่ง โอ้โห ขอบอกเลยว่าสนุกมาก ๆ เลยทีเดียวอยากจะให้ดูในช่วงสตาร์ทนะครับ เพราะว่าพอดีได้กล้องจากมุมของน้องสุนิตศรีแสนสุชาตินะฮะนักแข่งหมายเลข สี่สิบสี่ ด้วย ได้กล้องมุมหน้ารถหลังรถเราด้วยว่าเกิดเหตุอะไรชุลมุนชุลเกอะไรกันขนาดไหน ผมก็โดนแค่ นักแข่งหมายเลขสามสิบสองนะครับจากทีมภูเก็ตศรีสุชาติชนตูดเอาแค่นั้นทีเดียวแค่นั้นเองนะครับ จะในช่วงสตาร์ทแล้วก็โค้งที่หนึ่งนะครับแล้วก็ช่วงนั้นรถก็พยายามจะแย่งกันเข้าลายที่ดีที่สุดอะไรเงี้ยแต่ดีอย่างหนึ่งก็คือ ไม่มีการกระทบกระทั่งกันเลยนะครับสำหรับผมเองนะคนอื่นผมไม่รู้ว่ามีใครตำอะไรกันบ้างหรือเปล่าแต่ส่วนผมเองไม่โดนใครตำเลยอ๋อโดนตำตูดทีเดียวแค่นั้นเองนะครับแต่ผลการแข่งขันก็ออกมาแล้วว่าผมนั้นได้ขึ้น โพเดียมในอันดับที่สามเพราะนั้นแล้วเราไปดูรายชื่อสามอันดับแรกว่ามีใครได้รับรางวัลบ้าง เน่
In third place, Mister Ang Bakrin Nitipo, competition number seventy-two. In second place, Mister Sunit Srisai Suchat, competition number forty-four. And the winning driver, Mister Ake Zoe Sompun, competition number nine.
และนั่นก็คือภาพบรรยากาศในการรับถ้วยรางวัลเกียรติยศใบนี้ใบแรกของปี สองพันสิบสอง ซึ่งปีนี้ถือได้ว่าเป็นปีที่ สิบห้า ของผมแล้วที่ทำการแข่งขัน Toyota Motorsport มานะฮะตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด ตั้งแต่สมัย ขับรุ่น Toyota Soluna นะฮะ ก็ ถือได้ว่า สี่ ปีที่รอมาเนี่ยในปีแรก Toyota Experience Race ปีที่สอง ปี สองพันสิบ พลาดโอกาสได้ถ้วยรางวัลนั้นไป ปีที่แล้ว สองพันสิบเอ็ด โอ้โห หาตัวเองไม่รู้เลยว่าอยู่ไหน แต่ปีนี้ได้รับถ้วยรางวัลใบนี้มาก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ขอบคุณมากๆเลยก็คือขอบคุณผู้สนับสนุนที่ให้ผมได้แข่งขันในรายการ Toyota One Make Race ก็คือ เอ่อ บริษัทปตท.จำกัดมหาชนนะครับ แล้วก็สิงห์คอร์ปอเรชั่นนะครับ แล้วก็บริษัทโตโยต้า motor ประเทศไทยนะครับ ที่ให้โอกาสผมได้เข้าร่วมในการแข่งขัน แล้วก็ให้การสนับสนุนด้วย ขอขอบคุณทุกท่านมาณที่นี้ด้วยครับผมโอเค ขอบคุณใครอีกอะขอบคุณลูกและภรรยา แล้วก็ขอขอบคุณทีมงานด้วยนะครับ พี่ต้อ น้องฮิปปี้ น้องเอี้ยงนะครับ แล้วก็ทีมงานทุกคนที่ถ่ายทำนะครับ ที่ทำให้ได้ภาพมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันในรายการ Motorsport Variety by Number เจ็ดสิบสอง ด้วยนะฮะ ขอบคุณทุกคน ขอบคุณเพื่อนๆนักแข่งด้วยนะครับ ที่พยายามหลีกเลี่ยงการปะทะ แล้วก็ให้โอกาสซึ่งกันและกันในตอนที่เราไล่เขามากแล้วเขาก็เปิดโอกาสให้เราขึ้นไปอะไรเงี้ยฮะ ก็ติดตามในการแข่งขันในรายการต่อไป Toyota Motorsport สองพันสิบสอง ในสนามที่สาม Toyota One Make Race ที่ภูเก็ต นะฮะ สะพานหิน วันที่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง กรกฎาคมเนี่ยครับผม แต่เดี๋ยวพักชมสิ่งที่น่าสนใจก่อน แล้วเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาโปรโมทรายการ Toyota Motorsport ในสนามที่สาม ว่าจะมีอะไรโชว์ จะมีอะไรน่าสนใจในการแข่งขันในครั้งต่อไปบ้าง พักสักครู่ครับ